คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็โอเค มาเจอมาเจอกันนะครับ ทุกคนอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้นะ เรามาจัดตามคำขอกันนะครับ ทุกคนทุนหนักทุนน้อยทุนมาก ทุนเยอะยังไงก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผมก็มาเจอก่อนก่อนเลยเกมแรกเกมนี้นะครับ ในยามทุ่มครึ่งนะครับ ก็มี เอฟ ซี หรือคนดูนะครับ บอกมาว่าเล่น Phoenix ค่าย พี จี ให้บ้างนะ วันหลัง โอเคก็คือวันนี้แหละเดี๋ยวจะเล่นให้นะครับ Phoenix ทะยานนะครับผมนี่ตามนี้เลย Phoenix Rises นะน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ทุนทุนมาห้าร้อยนะครับห้าร้อยเราเราจะเล่น bet อะไรกันก่อน เขาไม่ได้บอก bet นะว่าจะเอา bet อะไรเนาะเออเอาเป็น bet bet อะไรดีวะ bet แปดแล้วกันนะครับจำไม่ได้แล้วว่าอ๋อมันต้องไข่ลงโอเคพอเห็นไข่แล้วจำได้นะ จะลงให้หรือเปล่า เล่นนานแล้วอ่ะเกมเนี้ย มันต้องลงห้าใบใช่ไหมห้าใบหรือมากกว่าจะเริ่มหมุนสิบสองรอบอ๋อนี่ไง ต้องลงห้าจริงด้วย เคยลงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผมเล่นเบ็ดหนักไปไหมเนี่ย ทุนมาแค่ห้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยหืมสี่ฟอง โอ้ my god เมื่อกี้คิดว่ามาแล้วนะครับทุกคน ไม่มาเฉย โอ้ลงเบ็ดดีกว่านะ เบ็ดสี่ก่อน รู้สึกว่ามันจะไวไปนะครับทุกคน เดี๋ยวจะหมดตูดซะก่อน โอ้โห ดูดิมาสี่อีกแล้ว จะห้าก็ห้าไปเลย เนี่ย อันนี้มาสามอีก อะไรครับเนี่ย โอ้โห สามร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะลองแบบปั่นเร็วดูแล้วกัน โชว์ โชว์ มาสี่อีก สี่อีก เออมาจนได้ครับผมเป็นไง ได้ผลครับทุกคน แอดก็ลองไปมั่วๆนะครับโอเคสรุปแล้วเข้าห้าฟองนะครับทุกคนก็เข้าไปเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้คูณเท่าเท่าไหร่กันนะ เออคูณสองคูณสาม แต่เสียดายนะครับ ได้แค่เบ็ดสี่นะครับเบ็ดแปดไม่ได้ โห ได้แต่ตัวแบบถูกๆอะครับทุกคนก้อนทองมาทีดิโอ้โหมาเหมือนกันนะแต่ไม่เข้าหน้าลายนะครับ เรียบร้อยโคตรจะเค็ม อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรเราเล่นตามคำขอนะครับทุกคนได้ไม่ได้แอดก็จะเล่นนะ แอดเอาทุนมาแค่ห้าร้อยนะครับโอเคจบไปที่หกสิบหกครับ โคตรสุด <laughs> ไปเบ็ดเบ็ดแปดต่อเลยโอ้ยมาสี่ เมื่อกี้จะมาห้าอยู่แล้วนะ เบ็ดแปดนะครับ ได้ไหมเนี่ย ล่วงว่ะทุกคน ไม่ได้หน้าลายเลยเอ้าได้เจ็ดสิบหกครับดอกนี้ สวยไปต่อ เอออีกยี่สิบแปด ดูแล้วยากอยู่นะครับทุกคน มาทีเถอะ ไข่ห้าฟองนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะเออไม่ได้ง่ายแต่ก็มาแล้วครับหกฟองไปดิจังหวะนี้เอาแล้วไงไปลุยครับ หกฟองเฉย กำลังพูดอยู่แมปแมป <laughs> คูณขึ้นทีละสี่เอ้ยทีละสองนะครับทุกคนเพราะว่าเราได้ อุ้ยรางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเพราะว่าเราได้ไข่หกฟองนะครับก็จะได้ตัวคูณเพิ่มเนาะ เออสวย ได้ทีละหน่อยอะมองดูแล้วอะน่ะตัวแพงไม่ลงจริงๆได้กำไรกลับคืนมาหน่อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็รอลุ้นก้อนทองอะไรอย่างนี้นะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ เออหูคูณยี่สิบแล้วว่า มาสักทีเถอะขอดอกเดียว ไม่น่าได้ โอเคทุกคนไม่เป็นไร เล่นยากก็ไม่เล่นนะครับ <laughs> เงินรางวัลรวมที่สี่แปดเจ็ดนะครับผม โอ้โห เบ็ดแปดก็แล้วนะเนี่ยลองปั่นเองสักหน่อย โอ้โหสวยดีครับ จังหวะนี้งานสวยครับผมรางวัลก้อนโตงามๆโอ้โหเก้าร้อยพอดีเลยแอดพอนะครับผมก็ทำไมใน scatter ไม่เจอแบบนี้นะ ถ้าเจอแบบนี้แล้วเจอคูณไปนะเมื่อกี้นะ บอกเลยว่าหลายพันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขอมานะครับ คุณอะไรไม่รู้ผมจำทราบไม่ทราบนะจำชื่อไม่ได้ โอเค ก็แอดพอใจเท่านี้กำไรสี่ร้อยคือแอดก็พอแล้วนะครับ จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าโอเครอดอยู่ ก็พูดถึงของหน้าลายนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ลงดีอยู่นะครับ จะเล่นต่อก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้มองว่าได้ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ได้น้อยนะ แต่ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมย้ำเสมอเลย ห้ามเล่นตามด้วยนะครับ ว่าบางทีแอดเล่นอาจจะหัวร้อนเล่นหนักเล่น bet หนักอะไรอย่างนี้ห้ามเล่นตามไม่แนะนำดูเพื่อความสนุกความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เกมหน้าเดี๋ยวเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะ บายครับผม